เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีหรือว่าหัวหน้าดาวฝ่ายศุภเคราะห์เนี่ยย้ายอีกครั้งหนึ่งละ ซึ่งการย้ายครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2564 แล้วล่ะค่ะ พฤหัสเป็นวินาศใช่ไหม มันจะไม่ย้ายกลับมาทับราศีมังกรอีกแล้ว ดาวพฤหัสบดีเนี่ย จะว่าไปเขาเป็นดาวฝ่ายตรีเทพนะคะ เป็น1ใน3ของตรีเทพซึ่งเป็นดาวดี เป็นดาวคุณธรรมด้วยนะ เป็นดาวแห่งความรู้ด้วยการย้ายครั้งนี้เข้าสู่จากภพเรือนของมังกรเข้าสู่เรือนกระดุมพระแน่นอนเรื่องเงินเรื่องความสำเร็จเรื่องความคาดหวังหรือว่าโชคลาภเนี่ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ เดี๋ยวเราไปฟังว่า2เดือนสุดท้ายปลายปี 2564 เนี่ยมังกรจะเป็นอย่างไรใน2เดือนสุดท้ายปีนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปสุดท้ายปลายคลิป2เดือนสุดท้ายปลายปีเมื่อพฤหัสบดีย้ายนั่นเอง ราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ ส่วนลัคนามังกรก็คือผู้ที่นำวันเวลาไปเกิดวันเวลาที่แน่นอนไปผูกดวงหาลัคนา แล้วได้ออกมาเป็นลัคนามังกร ส่วนคนที่ทราบคร่าวๆเพียงแค่ว่า 7 โมงกว่า 8 โมงกว่า 2 ทุ่มนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปเทียบตารางหาดูใน Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ก็ต้องทำใจยอมรับกับความคลาดเคลื่อน เพราะว่าลัคนาเนี่ยมันต้องเวลาที่เป๊ะๆ เพียงแต่ว่าแอดมินจะทำตารางนี้ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ไม่รู้เวลาเกิดแน่นอนเท่าไหร่ ลองไปเทียบดูแล้วก็ลองสอบทานลัคนาของตัวเองด้วยการย้อนฟัง ลัคนาที่ตัวเองหาได้ในตารางนั้นนะคะ ย้อนฟังไปแล้วก็มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเรามันตรงอ่ะ ก็สามารถที่จะอนุโลมว่ามันเป็นลัคนาราศีของเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันจนใจและไม่รู้เวลาเกิดฟังราศีก็ได้ค่ะ 60-80% มันจะได้ประมาณนั้น ลัคนาราศีมังกร คุณเป็นราศีธาตุดินนะคะ ลักษณะของดินที่หนักแน่นมั่นคงไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง จะทำอะไรคิดกันนานนะคะ กว่าจะขยับตัวลงมือทำ แต่พอทำแล้วก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง คนมังกรนั้นเป็นคนที่ออกแนวเจ้าระเบียบ จุกจิกจู้จี้ หรือว่า คือจิกอะจนกว่าคนที่คุณบอกให้ทำนั้นจะทำ คุณใฝ่เรียนใฝ่รู้แล้วก็มีหัวทางด้านของคณิตศาสตร์สถิตินะคะ สถิติแล้วก็สันโดษ แล้วก็มักมองโลกในความจริงไม่โลกสวย คุณไม่ค่อยหวั่นไหวอะไรมากๆอ่ะ ไม่ค่อยเห็นแบบ คือมองโลกตามความจริงอะว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะคะ ลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณเป็นลัคนาราศีประเภทจรราศี คนมังกรเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำงานอยู่กับที่อยู่กับทางที่ไหนนานๆ มักจะเปลี่ยนที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณเป็นคนที่เคร่งเครียดต่อการทำงาน เคร่งเครียดกับความคิด โกรธใครจำนาน จำทน เขาเรียกว่าคนที่แบบว่า แก้แค้น10ปีไม่สายเนี่ยก็คือคนมังกรนะคะ อยากรู้เรื่องตัวเองมากไปกว่านี้นะคะ กดไปชุดคลิปรู้เขารู้เรารบร้อยชนะร้อย อันนั้นละเอียดมาก แอดมินแนะนำเลย เดี๋ยวจะแนะนำลิงก์ขึ้นไว้ให้ด้วย ใน วันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนสหัชชะของคุณเนี่ยย้ายเข้าไปสู่ภพเรือนกดุมภะ เคลื่อนออกจากราศีมังกรและเคลื่อนออกจากความเป็นนิจ เคลื่อนออกจาก จุดอับที่สุดของพฤหัสบดีนั่นแหละค่ะนะคะ หลุดออกจากการกุมกันระหว่างดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วของชาวมังกรแอดมินดีใจด้วยเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการกุมกันที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกัน จะทำอะไรก่อนหน้านี้ชาวมังกรมักจะพบกับความติดขัด พบกับความลำบาก จะดีมันก็ไม่ดีที่สุดสักทีนะคะ ทั้งที่ดาวตัวเองเป็นเกษตราธิบดีนะคะ มันควรจะมั่นคง มันก็ไม่มั่นคงที่สุดสักที เพราะว่ามันมีพฤหัสเข้ามาแจมนั่นเอง แล้วพฤหัสก็เป็นความวินาศด้วย ดังนั้นก่อนหน้านี้ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ดีไม่เต็มที่นั่นเอง พอหลุดออกจากตำแหน่งนิดเนี่ย การกลับคืนมาสู่ความเป็นหัวหน้าดาวฝ่ายสุภเคราะห์มันกลับมาทำหน้าที่ดลบันดาลสิ่งดีๆ หรือว่าคุ้มครองปกป้องคุณให้ผ่านพ้นจากเรื่องแย่ๆ ตอนนี้อิทธิพลเริ่มเกิด รังสีเริ่มเกิดและ ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในภพที่ส่งผลดีในเกือบทุกๆเรื่องเลยนะคะ ในภพกระดุมพระเนี่ย และการที่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในกระดุมพระ ถือเป็นโยกหน้ากับเรือนพันธุ ซึ่งในเรือนพันธุนั้นมีดาวมฤตยูกุมอยู่ ดาวมฤตยูมันคือความทันสมัย ความใหม่ ความรวดเร็ว ความฉับพลันทันทีอ่ะ มันมีแรงเอื้อมเข้าไปอ่ะ ไปคุ้มครองในภพเรือนมรณะ และก็ภพเรือนพันธุด้วย ก็อย่างที่แอดมินบอก ใครคิดจะขายที่ดินหรือว่ามันทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านน่ะ มันอาจจะมีความสำเร็จแบบฉับพลันทันทีเข้ามา มันอาจจะมีการแก้ไขปัญหาเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสและก็ดาวมฤตยู ในส่วนของภพเรือนมรณะเนี่ยไม่มีดาว มันก็เลยแบบว่าถึงจะเอื้อมไปถึงก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะมันไม่มีดาวลอยอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็อีกภพหนึ่งที่ดาวพฤหัสจะเอื้อมเข้าไปคุ้มครองได้คือภพเรือนกัมมะ ส่วนจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่นี่ก็ต้องแล้วแต่ดาวตั้งรับของในแต่ละเรือนว่าส่งผลยังไงส่งองศายังไงมีองศาที่ใกล้กันไหมดาวจรและดาวเดิมเนี่ยนะคะจะต้องมีองศาที่ใกล้กันเช่นดาวจรอยู่10องศาดาวพื้นดวงอยู่10องศาไม่ถึง13องศาคือห่างกันไม่เกิน3องศาจะยิ่งส่งผลดีเขาเรียกว่าสนิทนวางเจอกันแบบสนิทนวางนั่นแหละจะส่งผลดีให้คุณ ในเรือนพันธุก็อย่างที่แอดมินบอกมันจะเป็นเรื่องของการขายที่ดินขายทรัพย์สินทำอะไรเกี่ยวกับบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะแก้ปัญหาได้นะคะด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัส ส่วนอิทธิพลของมรณะมันก็จะเป็นเรื่องที่เจ้าชะตาอาจจะได้รับส่วนแบ่งจากหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานอาจจะได้รับเงินตกเบิกอาจจะได้รับเงินบำเหน็จเงินประกันชีวิตอะไรในทำนองเนี้ยค่ะเงินเกี่ยวกับประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมถึง ในช่วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เจ้าชะตามีที่มีหนี้สินมีโอกาสที่จะมองเห็นหนทางแก้ไขปัญหาหนี้สินหรือว่ามีโอกาสที่จะมองเห็นวิธีการปลดหนี้ปลดสินด้วยแถมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งแต่วันที่17เป็นต้นมาเรือนกระดุมพระเรือนปุตตะและเรือนวินาศปริวัติเกษตรกันดาวเจ้าเรือนเข้มแข็งทุกดวงนะคะไม่ใช่วันที่17นะตั้งแต่วันที่7ที่ดาว ตั้งแต่วันที่8ที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยดาวทั้ง3ดวงเนี้ยเป็นปริวัติเกษตรกันนำพาไปสู่ความเข้มแข็งความสำเร็จบางอย่างเข้ามาคือมันจะมีโชคลาภมีเงินทองมีเงินก้อนเข้ามาหา มากใหญ่น้อยแตกต่างได้หรือไม่ได้เนี่ยแล้วแต่บุพกรรมดาวคือดาวที่เป็นกรรมเก่าดาวที่คุณกระทำมานะคะว่ามันจะส่งผลให้คุณได้เงินก้อนเล็กก้อนใหญ่อะไรขนาดไหนมันไม่เท่ากันทุกมังกรเนาะ มันจะมีมังกรที่ยกเว้นอย่างเช่นกรณีที่พฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรปียกเว้นไม่ใช่ไม่ได้ยกเว้นเนี่ยหมายถึงว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาก่อนที่คุณจะได้เงินก้อนนี้หรือได้โชคลาภก้อนนี้นั่นเองค่ะหรือกว่าจะได้สิ่งนี้มันยากลำบากกว่ามังกรคนอื่นๆนั่นเองนะคะสำหรับมังกรที่อยู่ในฐานะหัวหน้างานที่อยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชามีลูกน้องมีบริวารเนี่ยดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่สถิตอยู่ในราศีกุมเรือนกระดุมพระของพฤหัสบดีนั้นหมายความว่าลูกน้องบริวารคนอายุน้อยกว่าในห่วงระยะเวลาก่อนเนี่ยให้ความร่วมมือในการทำงานเพื่อนฝูงให้ความร่วมมือในการทำงานมากกว่าเดิมไม่เหมือนเดิมให้สังเกตดีๆนะคะว่าคุณจะมีทีมคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีขึ้นคุณจะมีเจ้านายที่ดีขึ้นคุณจะมีความ คือคุณจะอยู่จากที่คุณอยู่ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีความสามัคคีแต่ต่อไปเนี้ยมังกรจะพบกับ เหมือนกับพบกับความสามัคคีทำให้มีพลังในเรื่องของการทำงานแล้วตัวของคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์จะได้เพิ่มเงินเดือนแบบเข้าตากรรมการหรือว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณจะมีรายได้มากขึ้นมีผลประโยชน์มากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นมีความพอใจในหน้าที่การงานตัวเองมากขึ้นมีวิธีการในแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆที่ผ่านเข้ามาและในระยะนี้คุณจะมีไหวพริบปฏิภาณความรู้ความสามารถเฉพาะตัว รวมถึงการต่อสู้แข่งขันกับใครๆใดๆก็ตามเนี่ย มาก เป็นช่วงดวงชะตาที่แข็งแกร่งและดีงามคือถ้าคุณฟาดใครเนี่ยคุณฟาดตายเลยอะคุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้อะเอาดีๆเอาดีๆตั้งต้นดีๆในระยะนี้นะคะมังกรแม้มันจะไม่รวดเร็วฉับพลันแต่นี่คือจุดเริ่มต้นในการสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับมังกรน้อยๆนะแต่ถ้ามังกรที่อยู่มานานกำลังผ่านอายุ45ปีไปแล้วนี่คือความเข้มแข็งมั่นคง เพราะว่าแอดมินเคยบอกแล้วลัคนาราศีมังกรเนี่ยคุณจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากในช่วงต้นอายุนะคะจนถึงวัยกลางวัยทำงานพอเริ่มที่จะทำงานไปสักระยะหนึ่งไปจนถึงวัยเกษียณเนี่ย มังกรค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะฉะนั้นแอดมินก็เลยแยกเป็นมังกรน้อยกับมังกรใหญ่นะคะ ก็มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตามแบบฉบับพระเสาร์อ่ะมันจะไม่มีทางที่แบบพลิกฉับพลันทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ต้องระวังคุณยังมีศัตรูอยู่เสมอศัตรูที่อยู่ ด้านหลังศัตรูที่ไม่กล้าออกหน้าออกตามาสู้กับคนตรงคุณตรงๆศัตรูที่ไม่ลูกผู้ชายอ่ะต่อให้เป็นผู้ชายก็ไม่ลูกผู้ชายต่อให้เป็นผู้หญิงก็ไม่เจ๋งพอที่จะเดินก้าวเข้ามาแล้วประกาศตัวเป็นศัตรูกับคุณดังนั้นเขาจะทำได้แค่ทำร้ายคุณลับหลังด้วยความเป็นดาววินาศนั่นเองค่ะ นะคะวินาศก็คืออยู่เบื้องหลังเพราะฉะนั้นมันจะมีคนอยู่เบื้องหลังคอยกลั่นแกล้งนะคะในส่วนของดาวราหูซึ่งเป็นอีกหนึ่งตรีเทพที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เนี่ยเขาก็ยังสถิตอยู่ในภพปุตตะยาวๆไปเพราะฉะนั้นราหูอย่างเงี้ยยังคงให้โชคกับเจ้าชะตาคือคุณอาจจะได้งานใหม่ๆมาแล้วในปี ตั้งแต่มีนานะคะคุณอาจจะได้งานใหม่มาแล้วหรือว่าถ้าคุณยังไม่ได้ช่วง2เดือนสุดท้ายนี่ก็ต้องได้หรือได้รับผลประโยชน์จากคนอายุน้อยกว่าได้รับผลประโยชน์จากบุตรหลานได้รับผลประโยชน์จากลูกน้องบริวารหรือคุณมีความคิดพลิกแพลงมีความคิดใหม่ๆมีแผนใหม่ๆนะคะมันมีเกณฑ์ให้คิดให้ทำอะไรมากกว่างานเดียวเสมอ คุณจะจับปลาสองมือแล้วดีอ่ะคือทำทั้งงานประจำงานเสริมตรงนี้ดีตรงนี้ดีแอดมินสนับสนุน ทั้งหลายทั้งปวงนะมันมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์ ได้รับโชค ได้รับชัย ได้รับโชคลาภจากการคิดใหม่ทำใหม่ทำธุรกิจใหม่ลงทุนใหม่นะคะ มันดำเนินไปค่อนข้างสำเร็จโดยเฉพาะกิจการงานใหม่ๆ ทันสมัยงานเกี่ยวกับเด็กงานเกี่ยวกับออนไลน์ งานเกี่ยวกับการต่างประเทศ งานต่างถิ่นต่างแดนงานรีโนเวทนะคะ งานขายไอเดียอันนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นลองจับ ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมมา mix กับงานออนไลน์มา mix กับงานที่ไปเกี่ยวกับเด็ก คือมารวมกันมันจะประสบความสำเร็จได้ แอดมินมองเห็นแนวทางนี้จากดวงดาวของชาวมังกรเนาะ คนรองานได้ข่าวดี คนค้าขายแอดมินมองว่าพฤหัสย้ายครั้งนี้เป็นลู่ทางเห็นความสำเร็จในการหาเงินหาทองเข้ามาในชีวิตเลย โดยเฉพาะคุณจะมีผู้ใหญ่ที่แบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือ คุยกับคุณดีขึ้นจากที่เคยเป็นศัตรูกัน มีผู้ใหญ่ที่คุณพึ่งพาได้ ยิ่งคนกำลังเรียนกำลังศึกษานะ ถ้าคุณมีความขยันหมั่นเพียรแต่เมื่อก่อนตอบเท่าไหร่ก็ไม่ถูกเนี่ย คราวนี้คุณตอบถูก คุณจะใช้ความทันสมัยของตัวเองในห้วงระยะเวลานี้สร้างเครดิตสร้างเงินสร้างงานให้ตัวคุณ แล้วคุณจะเหนือกับคนอื่นด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าพฤหัสเนี่ยส่งแรงเอื้อมไปที่ภพพันธุนะคะ พฤหัสส่งแรงเอื้อมไปที่ภพพันธุ ก็คือความมั่นคงและในพันธุมีดาวมฤตยูกุมอยู่ ดาวมฤตยูแอดมินให้ความหมายในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสาร ความทันสมัย ลองเอามา mix ลองเอางานมาอยู่กับโซเชียล ลองเอางานมาแบบประยุกต์ปรับปรุงใหม่ให้มันทันสมัยนะคะพฤหัสสถิตอย่างเงี้ยมีอิทธิพลในเรื่องการเงิน ช่วยแก้ปัญหาการเงินของคุณได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อถอยด้อยค่าว่ามังกรไม่ค่อยมีโชคลาภอย่างใครเขานะคะ ดาวกำลังส่งอิทธิพลมาถึงคุณ อยากได้อะไรลงมือทำนะคะ 2 เดือนต่อไปนี้ คิดจะทำอะไรให้ลงมือทำเต็มที่ ลุยเต็มที่อย่าปล่อยให้ดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในเรือนกระดุมพระลอยนวล นะคะ แอดมินบอกให้ก็ได้ทำไมแอดมินยุไปในทางของออนไลน์ ของงานที่ติดต่อการต่างประเทศเพราะอะไร เพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตอยู่ในเรือนวินาศทั้ง3ดาวสลับเรือนหรือเรียกว่าปริวัติแข็งแกร่งทั้ง3เรือน วินาศคือการทางไกลการต่างประเทศ ดังนั้นเงินทองมันจะมาจากความคิดริเริ่มใหม่ๆทันสมัยออนไลน์อะไรเงี้ยมันมาให้คุณแน่ๆนะคะพฤหัสส่งผลให้ดีขนาดนั้นเลย ช่วยค้ำจุน ก็เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะ โชคลาภความสำเร็จของคนมังกรเนี่ยไม่มีทางเท่ากันนะ ที่แอดมินบอกเนี่ยมันแล้วแต่ว่าดาวพื้นดวงตอนเกิดของคุณพฤหัสอยู่ตรงไหนเสาร์อยู่ตรงไหน ปีนี้พฤหัสเป็นสีไหมหรือเป็นกาลกินีจรไหมถ้าดาวให้โชคบางดวงอย่างพฤหัสเกิดเป็นกาลกินีจรขึ้นมามันก็ไม่จำเป็นต้องกลุ้มใจมาก เพราะกาลกินีจรไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่ได้รับโชค แต่มันหมายถึงว่าคุณต้องฝ่าฟัน คุณต้องฝ่าฟันเพื่อให้ได้โชค คือมันอาจจะ ได้รับโชคยากกว่าของคนอื่น แต่ถ้ามันเป็นสีล่ะ เป็นสีเนี่ยโอ้โหโคตรดี ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นสีหรือกาลิกินีจร แอดมินเดี๋ยวแอดมินจะพยายามทำคลิป ให้ ตรวจเช็คเองได้ว่าปีนี้ พฤหัสบดีเป็นสีหรือเป็นกาลกินีจร เสาร์เป็นสีหรือเป็นกาลีจรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้แบบต่อไปฟังคลิปแอดมินหรือว่าไปฟังคลิปคำทำนายช่องอื่นก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะแอดมินเอาใจช่วยค่ะ ชาวมังกรให้ 2 เดือนสุดท้ายปลายปีนี้เฮงปังดังเด่นไปเลยนะคะ เริ่มต้นเดินทางไปสู่หนทางความสำเร็จ ฟังคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำช่องนี้ต่อไปนานๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ